สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ว่าร่างกายเนี่ยอะไรเกี่ยวกับ
โอเค
หนึ่งสอง
เนี่ยเลิศมาก
สอง อีกรูปนะครับ
กุ้มยากจริงรอบรายการนี้ระดับจังหวัด สีเหลืองเลิศมาก
โอเค
ตามพี่บ่า
ล่าสุดสีเขียวอิจฉาเราบอส
เชิญ มาเลยครับ
เออไม่ชัดออกไม่ชัดออกไม่ชัดเลย
9,000 คนนะครับ
โอ้อลังการแห้ง
เออสวยสวยสวย
ฮะ
ไม่เกี่ยวนะ
กระเพี้ยนแบบใหญ่
เออเอาบังเกอร์ไว้เอาเออนั่นบังเกอร์ไว้เออนั่นละนะ
เพี้ยนใหญ่เลย
หนึ่งสอง สามอีกรูปหนึ่ง
แต่ละเพี้ยนใหญ่สองเหรียญใช่ไหมเนาะ
ไม่ร้อนเลยครับผู้ใหญ่บ้านอย่าเต็มขนาดนี้
โอ้ยเรียบสวยบอส
สวยครับ
ร้อนแล้วชั่วครับมัน
โอ้ยอลังมากบอกตรงแบบ ได้แห้งแล้ว
ดูเฟรมหนะครับขอดูเฟรมหน่อยครับ
โอ้อลังการมาก
อลังการมากครับวันนี้
นี่เพื่อนว่าจะ สวยมากบอส ได้ลูกนั่งเลยนั่งเลยแบ่งมาฝั่งนี้ด้วยลูกแบ่งมาฝั่ง
แบ่งมาฝั่งนี้ด้วยครับแบ่งมาฝั่งนี้ด้วย
อลังการงานสร้างมีเหลือง
นี้ด้วย
เป๊ะมากครับ
ผู้ชายผู้ชายฝั่งนี้ผู้ชาย ผู้ชายฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนี้
เดี๋ยวยังมาอีกยังเข้ามายังเข้ามา โอ้ไปเตะเลย เดี๋ยวนั่งเลย สวยสวยหนึ่งสอง หนึ่งสองอู้อลังการมาก
เล
สวยมากิสวยมากครับ
ศ
หนึ่งสอง
น่าจะเอาน้องคอปเตอร์ไปแต่ง หลังทอง
เร็วลูกเร็วแลนแลนลูกแลนแลน อลังการ หนึ่งสอง โอเคจ้า นี่หายังมันที่เขากล้อง
เอาป่าบนล่ะ
เอาเจ๊กอยู่ที่ใจแว่นตาไป
คืออย่ามาพูดอย่างเงี้ยนะว่าไม่ชอบ
ก็คือ นี่ครับ ยัง
ไปไวสิงโต
น้ำมิวตี้นะครับ ยังคงอัดติด แต่ว่าวันนี้ทุกคนต้องหน้าขาวใช่ไหม หน้าขาวข้อแบบ
ดูค่ะหน้าลอย
ชื่อใช่
ห้องสูตรมีบอลองไปเบิ้ง
ข้างล่างใจละบ้านข้างล่าง
การโน้นไปใส่แล้วก็ไปเร็วๆ
ไม่ถ้า
มาสวัสดีคนดู 9,400 ท่านนะคะ มาหัวใจสีเหลืองเยอะมาก คือดาวของสัน อากาศกำลังจะหนาวสวัสดีคนดู 9,500 ท่านนะคะ น้ำตาลสวยมาก เมี่ยง เมี่ยงถือไหลให้บอสเนี่ยเดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ไลฟ์บอส
บอสยังไม่ลงใช่ไหม
ยัง
สวัสดี
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ